เดี๋ยวจะเครียดกัน <laughs> เดี๋ยวจะเครียดกัน อ้าว ใครไม่ต้องมาแสดงตน ครั้งที่แล้วสอบไปแล้ว นี่เวลาจะเร็วนิดนึง
ผมก็นะ
ไม่น่าจะตอบผิดนะ มาตรา ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ
ควบคุมขัง
ไม่ผมแบบนี้เลย
ภิกษุสามเณรเนี่ย ต้องเป็นระดับไหนไม่ต้องมาแสดงตน มนเทียน
เรียนครับ
อ่าถ้าพระธรรมดาต้องมาไหมเคยเห็นไหมพระมาจับใบดำใบแดงอ่ะเคยเห็นไหมเอฟคนตื่นสาย
เคยครับอาจารย์ครับ
เออคนสี่คนเนี่ยไปปรับปรุงนะ ดูด้วยพระภิกษุสามเณรน่ะมีสมณศักดิ์หลายอย่างนะครับไม่ไม่ใช่เห็นเป็นพระแล้วไม่ต้องมาเลยไม่เคยเห็นนะในข่าวเขาลงอ่ะไป
นักเรียนซึ่งออกไป
ใครอนุญาต กระทรวงใด เออ ไม่ยากนะ
ไม่คิด ไม่จำไม่อยาก
มหาไทย
ห้าสี่
ที่ที่
สาม
อ่านได้อ่านเลยมือจำไม่โดน
สอง หนึ่งหมดเวลา กระทรวงใดชื่อมันก็บอกอยู่แล้ว มันคือเลือดเลยเรื่องกระทรวงเกี่ยวกับสัสดีเนี่ยกระทรวงรับผิดชอบเนี่ยกระทรวงมหาดไทยนะมีกระทรวงศึกษาธิการด้วยเหรอไปเกี่ยวอะไรอ่ะเขาจะไปอนุญาตได้ยังไงอ่ะใช่ป่ะ คำว่านักเรียนตรงเนี้ย คือเขาพูดถึงทหารไม่ใช่ไอ้นักเรียนอะไรเขาพูดถึงงานสัสดีนะครับ เขาไม่ได้พูดถึงคนทั่วไป แล้วไปคนทั่วไปก็ไม่ต้องกระทรวงศึกษาไม่เกี่ยวด้วยอยากจะไปก็ไปได้เลยเอาต่อไป
เป็นนักเรียนทั่วไป
การเรียกทหารกองเกินเข้ารับราชการกองบัญชาการนี้ กี่ครั้งหนึ่งปีตัดคำตอบไม่ไทยไม่ใช่ทิ้งก่อนเลย
ครั้งเดียวเว้ย เออเมษาก็พฤษภา
ครั้งเดียวแต่ว่า มันจะมีห่วงของอะไรดูให้ดี ระหว่าง ระหว่าง
เอ๊ะกว่าขึ้น
ระหว่างเดือนอะไร
เมษา
ใครที่อาจารย์ไม่ค่อยเรียก พริก ศูนย์คะแนนอาทิตย์ศูนย์คะแนน ตอบไม่ได้ทั้งข้อเลย วินัยกรรมรัศมี กี่ครั้ง การเรียกทหารกองเกินเนี่ยกี่ครั้ง
ครั้งเดียวครับ
ระหว่างเดือนอะไร
เมษากับพฤษภา
แล้วทำไมคะแนนน้อยจังอ่ะอยู่อันดับสิบสี่เลยอ่ะฮะ
เมษาพฤษภา
กินเหล้าอยู่เหรอ <laughs> เอาขยับหน่อย ให้อาทิตย์กับพริกเนี่ยหลับหรือไงอะฮะไม่ได้ทักคะแนนเลยเนี่ย เอาคะแนนนำตอนนี้เบล หกพันสามร้อยเจ็ดสิบ วลา ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ แต่ตรงนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาเน้นอันนี้เน้นมาติวเพื่อเพื่อ เอาความรู้ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียสนะครับไม่ต้องไปเรื่องแข่งเดี๋ยวแข่งเนี่ยเวลาเรามีอีกเยอะ เวลาสอบเนี่ยนะครับ คือห้าวิชาเหมือนสอบจริงเลยการยกระดับของอาจารย์เนี่ยเพราะฉะนั้นหนึ่งข้ออันนี้เป็นการ warm up เดี๋ยวอาจารย์ยกระดับไปเรื่อยๆเนี่ยมันวิธีการทำในคอร์สติวมันจะทำให้คุณทำข้อสอบทันนะครับ คุณจะสอบเหมือนสอบจริงเลยแล้วเวลาคุณไปนั่งในสนามสอบจริงอ่ะ อันนี้พูดไม่ได้บูลลี่หรืออะไร นะ คู่แข่งของคุณเนี่ยจะหลบไปเลยในเรื่องของอะไรเรื่องสมาธิคนพวกนั้นเขาไม่ได้รับการฝึกในเรื่องของสภาวะจิตใจแรงกดดันเนี่ยเนี่ยคุณโดนอาจารย์กดดันเร็วเร็วเร็วเสร็จยังเร็วหมดเวลา เวลาคุณไปนั่งสนามสอบจริงมันจะเป็นอัตโนมัติเลยอ่ะ เนี่ยแหละ การที่ประสบความสำเร็จได้นี่คืออีกหนึ่งเทคนิคคือเรื่องของแรงกดดันแรงกดดันเหมือนสอบจริงจำไว้ในสนามสอบยศทุกคน
เอา
มีความรู้หมดอะเพราะทุกคนอ่านมาหมดอะแต่ว่า
วิชารัก
ต้องทำให้ทัน
ของงานที่นั้น
นะถ้าให้เวลาเยอะๆเนี่ยโหผ่านเข้ารอบสองกันเต็มไปหมดเลย
วิชารัก
กองคัดสรรปวดหัวเลยเขาถึงต้องเอากลยุทธ์ในเรื่องของห้ามใส่นาฬิกา นะครับนาฬิกาก็ไม่รู้แขวนไว้บางทีตรงมั่งไม่ตรงมั่งในสนามห้องสอบรามไอ้บางคนอาจารย์ครับผมเห็นนาฬิกาเขาแขวนไว้ครับเอาแล้วคุณดูที่นาฬิกาเข็มมันเดินไหมนั่นน่ะแล้วมันก็ทำอะไรหลอกล่อคุณก็รู้อยู่แล้วเขาว่าปจวปฏิบัติการจิตวิทยาทหารเนี่ยเขาชอบหลอกล่อไปเรื่อยอ่ะนะเขาต้องการให้คุณแก้ปัญหาเฉพาะหน้า อ้าวข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ เราไปฝึกกันต่อนะอาจารย์มีตั้งเยอะเลยนะเนี่ย
อืม
ให้ไปฝึกแบบมีสมาธินี่คือการติวเพื่ออะไร กระตุ้นและสร้างแรงบันดาลใจถ้าปล่อยถ้าคอร์สติวม้ามืดจ่ายตังกันมาแล้วแล้วปล่อยให้ตามมีตามเกิดมันก็ไม่ใช่คอร์สติวเฮ้ยโหเฮ้ยวันนี้ฉันทำได้ดีเฮ้ยฉันต้องได้ดีกว่านี้เฮ้ยวันนี้ทำไมฉันตอบผิดเยอะแยะเลยเอามาดูดิอาจารย์ส่งข้อสอบฉบับเต็มมาให้เอ้ยฉันมาฝึกต่อเนี่ย ฉันทะวิริยะจิตตะและวิมังสาเอ้าไป
ทหารเลยครับมา
ตำรวจ หาร
ทหารหรือตำรวจกองประจำการ
กอง
เขาตายเนี่ยปฏิบัติไม่ถูกต้องเนี่ย
ใน
ข้อนี้ให้นานหน่อยยาก เห็นไหมน้องจะเจอถูกต้องไม่ถูกต้องปวดหัว
แจ้ง
เอาไม่เป็นไรมันยากมากนะครับเดี๋ยวจะ กินเวลาการพักผ่อนของน้องๆนะเวลาอาจารย์ติวนะอาจารย์บอกว่ายังไง จันทร์ถึงอาทิตย์น้องจะต้องฝึกทุกวัน นะครับแนวทางเนี่ยการฝึกเนี่ย จันทร์ถึงอาทิตย์จะต้องฝึกทุกวันเช้าตีห้าขึ้นมาได้ระยะเป็นบรรยากาศที่ดีสวดมนต์สักนิดหนึ่งสองสามนาทีสิบนาทีแล้วฝึกวิชาศาสนาศีลธรรมกับภาษาไทยจันทร์อังคารนะสองวันติดต่อพุธพฤหัสภาษาอังกฤษ เรื่องที่มันยากๆน้องฝึกเรื่องในห้องติวก่อนนะเรื่องเรื่องของอะไรอ่ะ present simple น้องรู้จักว่าประธานเป็นเอกพจน์ประธานเป็นพหูพจน์กริยา จะต้องสอดคล้องกับประธานเขาเรียก verb agreement เห็นไหมน้องจะเริ่มจับทิศจับทางได้แล้วแล้วน้องก็มาฝึกในเรื่องของ
เอ๊ะ เดี๋ยว ครับ
part conversation เรื่องการสนทนาไปเจอที่นู่นที่นี่ที่นั่น รับรองว่ายี่สิบห้าข้อภาษาอังกฤษน้องเนี่ย สิบห้าคะแนนน้องมีแน่นอนอันนี้อาจารย์ฟันธงเลยแต่ถ้าใครไม่ฝึกแล้วไปหยิบสดเนี่ย เพราะว่ายสสามารถขอดูคะแนนสอบได้นะครับ ไม่เกินสามข้อไม่เกินสี่ข้อไอ้พวกหยิบสดพวกวิ่งแนวดิ่งอ่ะถามว่าสิบห้าข้อ น้องเหนือกว่าคนอื่นเขาเป็นสิบคะแนนอ่ะโอกาสเป็นยังไงใช่ไหม พุธพฤหัสภาษาอังกฤษวันศุกร์กลับมาอะไรไทยกับศาสนาต่อ เสาร์อาทิตย์ก็ฟรีสไตล์ส่วนวิชาเฉพาะกลุ่มสายงาน สัสดีเนี่ยฝึกทุกวันวันละครึ่งชั่วโมงวันละหนึ่งชั่วโมงวันละครึ่งชั่วโมงเริ่มจากปัญหาแบบถามตอบก่อนเลยเพื่อให้เห็นภาพของสายงานสัสดีวงกว้างมุมกว้างก่อนถามแบบนี้แล้วตอบแบบนี้แล้วค่อยๆขยับขยับยกระดับขึ้นไป
วัน นี้
นะครับ แล้วเราจะมาเจอกันวันพุธหน้าเราจะมาสอบในวิชาศาสนาศีลธรรมภาษาไทยกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเอาข้อสอบชุดนี้ไปฝึกกันต่อสวัสดีครับ
มาวัน
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับอาจารย์